สนับสนุนโดย ท่อดี ท่อ PVC ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับคนเป็นข่าวครับวันนี้เรายังอยู่กับคุณสมฤกษ์อิสรางกูลณอยุธยานะครับผู้อำนวยการสถานีสยามสปอร์ตฟุตบอลครับเมื่อวานนี้เราคุยกันถึงเรื่องรางวัลฟุตบอลสยามโกลเด้นบอลซึ่งเป็นรางวัลอันทรงเกียรติและทรงคุณค่าสำหรับบุคคลในวงการฟุตบอลไทยซึ่งตอนนี้กำลังบูมแล้วก็กระแสการตอบรับดีมากครับคุณสมฤกษ์สวัสดีกันอีกครั้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อวานเราคุยกันไว้เยอะมากมายเลยเรื่องรางวัลต่างๆ
ครับ
เมื่อวานนะครับท่านผู้ชมตอนเลิกรายการคุยกับคุณสมฤกษ์นิดหนึ่งคุณสมฤกษ์ว่าปีนี้มีเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับเรื่องคนเชิญรางวัล
ครับ ครับ
แหมปีแรกใช้พิธีกรเชิญ
พิธีกรของช่องเราเชิญนะฮะสวยๆนะ
ช่องเราเชิญปีที่ 2เป็นพวก
นางแบบ
นางแบบ
ครับ
เซ็กซี่เลย
ฮะ FHM อะไรเนี่ยฮะ GND ฮะ
GND โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงปีที่ 3
นักฟุตบอลชอบฮะปีที่3ก็เช็ดศิลปินดารานะฮะครับ
เป็นศิลปินดารามาเชิญ ปีนี้พิเศษสุดครับท่านผู้ชมเป็นใครครับ
แฟนนักบอลฮะ
เป็นแฟนนักฟุตบอล เป็นภรรยานักฟุตบอลด้วยเป็นแฟนด้วย
แว็กแว็ก
แว็กพวกแว็ก
แว็กแว็กใน วงการฟุตบอลอังกฤษเนี่ยก็คือ
ครับ
wife and girlfriend เขาจะมีแก๊งหนึ่งนะฮะที่
ครับ แก๊งหนึ่ง
ภรรยาของเบ็คแฮมวิกตอเรียนะฮะเขาก็จะมีก๊วนของเขาที่สวยเลยรวยหรูเลิศ
วิกตอเรีย ครับ
ภรรยา ผัวฉันเป็นนักบอลผัวฉันเป็นซูเปอร์สตาร์อะไรอย่างเงี้ยนะในสังคมฟุตบอลไทยมันก็มีนะฮะคุณปุ๊ทราบไหมว่าวันนี้เนี่ยนักฟุตบอลไทยเนี่ยมีแฟนเป็นดารานะฮะ
เออ ครับ ครับ
อย่าให้เอ่ยชื่อเลยแต่ละคนนะฮะมีแฟนเป็นพิธีกรทีวีชื่อดัง
ครับ
มีแฟนเป็นนางแบบ เต็มไปหมดเลยฮะ
โอ้
แล้วก็บรรดาแฟนๆเหล่านี้เขาก็จะมีสังคมของเขาอ่ะฮะลุยวิตตองนะฮะในประเทศไทยเนี่ย
ครับ ครับ
ขายดีที่สุดกลุ่มลูกค้าสำคัญที่สุดคือกลุ่มเมียนักบอลไทยฮะ
โอ้โหแสดงนั่นหมายถึงว่า
<laughs>
กระแสฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกดีมากรายได้นักฟุตบอลดีมาก
ดีมากฮะก็สามีเงินเดือนเป็น 4-5 แสนเงินเดือนล้านหนึ่ง
ครับ
นะฮะแฟนก็จะใช้กระเป๋าหลุยส์ชาแนลมันก็ไม่แปลกเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เป็นสังคมที่น่าสนใจมากสังคมเมียนักบอลไทยนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อคุณมีหน้าตาคุณเป็นลมใต้ปีกที่ทำให้สามีหรือว่าแฟนคุณเนี่ยประสบความสำเร็จในฟุตบอล
ครับ ครับ
คุณไม่เคยขึ้นเวทีเลยวันนี้คุณต้องได้รับเกียรติให้ขึ้นเวทีด้วยฮะ
เอาละเราจะได้เห็นกันครับว่าภรรยาหรือว่าแฟนของนักฟุตบอลคนไหนสวยที่สุดนะครับ
ครับ คือผมก็ต้องอย่างนี้นะฮะว่าถ้า ภรรยาไม่สวยนะฮะเราขออนุญาตไม่เชิญนะฮะ นะฮะ
อ้าวนี่อย่าว่ากันนะ <laughs> นักฟุตบอล
แล้วนักฟุตบอลบางท่านไม่ยินยอมนะฮะ
ครับ
เราก็ไม่เป็นไรฮะเราคุยกับภรรยาคุยกับแฟน
อืม อืม
ถ้าแฟนยินดีแฟนบางท่านบอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตสามีก่อนหรือแฟนก่อน
อืม ครับ อืม
เราก็ไม่เป็นไร
อืม
ก็ให้ขออนุญาตได้แต่บางท่านขอเลยฮะว่าขอไปเซอร์ไพรส์เลยได้ไหม
ครับ อื
นะฮะแล้วไม่ต้องถามนะครับว่าใครเป็นแฟนใครผมถือว่านั่นเป็นการล่วงล้ำเรื่องส่วนตัว
ม ครับ ครับ
แต่ confirm ว่าทุกคนเป็นแฟนนักฟุตบอลไม่มีที่เราจะเอาพริตตี้มาหลอกมาอะไรอย่างนี้นะฮะ
อ่า ครับ
แล้วหลังจากจบงานเดี๋ยวเราจะมีสัมภาษณ์แล้วก็มีทำสกู๊ปเรื่องราวของแฟนนักฟุตบอลที่ปรากฏตัวต่อสาธารณชน
ครับ โอ้โหเราจะได้จับคู่ให้เห็นกันนะว่าผู้หญิงสวยๆคนนี้ที่ขึ้นไปเชิญรางวัลฟุตบอลสยามโกลเด้นบอลเนี่ยเป็นแฟนหรือว่าเป็นภรรยาของใครแต่ผมเข้าสนามเนี่ยเห็นต้องบอกว่าโอ้โหสวยมาก
อ่าฮะ ครับ ครับ ใช่ไหมฮะ
เยอะมากเยอะมาก
คุณปู้เห็นคุณปู้ยังบอกว่าสวยเลยและทีนี้พออยู่บนเวทีเนี่ยจะดูซิว่าถ้าผู้คนไม่รู้ว่านี่เป็นแฟนนักฟุตบอล
อืม ครับ
อาจจะคิดว่าเป็นนางแบบมืออาชีพนะฮะเป็นความภูมิใจของหลังบ้านนะผมว่าจริงๆอาชีพนักฟุตบอลเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าจะประสบความสำเร็จได้ต้องมีเมียดีต้องมีแฟนดีเพราะว่ารายได้เยอะนะฮะบางทีบางคนออกนอกลู่นอกทางชีวิตก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นคนหลังบ้านเนี่ยเป็นคนสำคัญในชีวิตถ้าเป็นไปได้เราอยากจะให้
อืม ครับ ใช่ ครับ
แฟนของใครคนนั้น
ครับ
ได้เชิญรางวัลมา
อืม
แล้วก็มอบให้กับแฟนเขาบนเวทีเลย
โอ้โห คงเป็น moment ที่สุดประทับใจใช่ไหม
ฮะ ครับเราจะพยายามนะฮะ
มันคือแบบ เมียเราเอารางวัลมาให้เราเนี้ยท่านผู้ชมครับเป็นโอกาสที่ยากมากนะครับโอ้สุดยอดนี่ถ้าไม่ติดงานเลยสงสัยต้องขออนุญาตให้คุณปูเป้เข้าไปดูงานด้วยนะครับ
ครับ ครับยินดีนะผมอยากจะบอกนักฟุตบอลทุกคนแล้วก็
<laughs> อืมครับ
คนในครอบครัวฟุตบอลไทยนะฮะ
ครับ
อาจจะเป็นทีมฟุตบอล AIS ลีกต่างจังหวัดอะไรก็ตามหลายท่านถามทีมงานมาว่าจะเข้าไปได้ไหมจะไปได้ไหมเชิญเลยนะฮะ
อืม อืม
คือแม้ว่าห้องจัดเลี้ยงมันจะไม่ใหญ่ไม่โตรับคนได้เราไม่สามารถที่จะออกบัตรเชิญได้หมด
ครับ
นะฮะ แต่ว่าสามารถเดินทางไปได้หมดแล้วเรายินดีเลี้ยงเต็มที่ฮะ
อืม
หมดเท่าไหร่ก็เท่ากันเราถือว่าหมายถึงว่าอาหารจะหมดยังไงก็ผมเชื่อว่าบรรยากาศมันสำคัญกว่า
ครับ ครับ
เรื่องของอาหารหรือความพร้อมอะไรต่างๆนานาผมอยากให้ทุกคนมา แล้วผมไม่อยากให้คิดว่า ไม่ได้รางวัลไม่ไปดีกว่า
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะทั้งงานจะมีคนแค่16คนนะคุณปุ๊
อื
เฉพาะคนที่ไปรับรางวัลเท่านั้นเอง
มใช่มันก็
ถ้าวันหนึ่งที่คุณขึ้นไปรับรางวัลบ้างจะไม่มีคนมาร่วมยินดีกับคุณนะเพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อถึงแม้คุณจะไม่ได้คุณไปยินดีกับเพื่อนร่วมอาชีพคุณ
อืม ครับ อืม
นะฮะเช่นเดียวกันวันหนึ่งถ้าคุณได้ ผมก็เชื่อว่าคนอื่นๆจะมายินดีกับคุณเหมือนกัน
เพื่อนก็จะมาด้วย
นะฮะ
ก็ถือเป็นการให้เกียรติเพื่อนร่วมอาชีพเป็นการให้เกียรติ
ครับ
สถาบันลูกหนังเป็นการให้เกียรติผู้จัดงานนะครับก็มาร่วมกันและที่สำคัญนี่ต้องบอกว่าท่านผู้ชมจะเห็นนักฟุตบอลในลุคที่ท่านไม่เคยเห็นมาก่อนปกติเราจะเห็นเสื้อฟุตบอลกางเกงถุงเท้าสตั๊ดแต่ครั้งนี้มาชุดใหญ่ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็คนเชิญรางวัลนี้รับรองมาชุดใหญ่แน่
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ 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 ฮะ คือแค่ไปดูลานจอดรถนี่นะ ผมว่าคุ้มนะ
ไทยพรีเมียร์ลีกของเราเนี่ย ก้าวกระโดดเร็วเกินไปไหม เอาตามความเห็นคุณสมฤกษ์
ผมว่ามันเป็นก้าวกระโดดอย่างเหลือเชื่อ
ครับ
ถามว่าเร็วกันไหมไม่เร็วหรอกเพราะว่าช่วงเวลาที่มันล้มเหลว พลิกคว่ำขมำหงายมันอยู่หลายปี
ครับ โอ้20 กว่าปีนะ
ใช่มันก็ล้มล้มลุกลุกอยู่นั่นแหละแต่พอถึงจุดที่จะจุดติดขึ้นมามันก็ติดขึ้นมาแบบบูมเลย
อืม ครับ อืม
ไม่เร็วหรอก
ครับ
ในอาเซียนเขาเร็วกว่าเราอีก
ครับอืม
สิงคโปร์เคยประสบความสำเร็จเร็วกว่านี้เวียดนามเคยประสบความสำเร็จก่อนเรา
เวียดนาม ดังมาก
เพียงแต่ว่าเมื่อเราประสบความสำเร็จแล้วเราจะยืนระยะได้แค่ไหน
ครับ
อันนี้สำคัญ
วันนี้เรื่องนี้สำคัญคิดว่าปัจจัยอะไรที่จะทำให้ไทยพรีเมียร์ลีกของเราเนี่ยหมดกระแสความนิยม
นะฮะ มีอยู่ 2-3 เรื่อง
ครับ
นะฮะเรื่องหนึ่งก็คือตัวนักฟุตบอล
อืม
นะฮะนักฟุตบอลต้องมีความเป็นมืออาชีพ
ครับ
ต้องซื่อสัตย์ต่ออาชีพล้มบอล
ล้มโอ้โหอันนี้มะเร็งร้ายเลย
จะเป็นปัญหาของ เป็นมะเร็งลายนี่ประเด็นที่หนึ่งพูดกันตรงๆเลย2แฟนฟุตบอล
อืมครับ ครับ
ต้องไม่ให้มีบรรยากาศของการตีกัน
อืม
นะฮะ
ตีกันบ่อยคนก็ไม่อยากไปดูแล้วล่ะอืม
คนไม่อยากดูฮะ 3ฝ่ายจัดการแข่งขัน
ครับ
ต้องยืนหยัดด้วยความ มาตรฐาน
ครับ
ด้วยความเที่ยงธรรม
อืม
นะฮะ4คนทำทีม
ครับ
วันนี้อย่างที่เรารู้ว่าคนทำทีมส่วนใหญ่มาจากการเมืองมาจากนักการเมือง
ครับ อืม
นักการเมืองต้องการเห็นความสำเร็จเร็ว
อืม
นะฮะบางทีไม่ทันใจก็ใช้วิธีซื้อเอา
ซื้อเลย
ซื้อถูกต้องก็คือซื้อนักฟุตบอลเข้ามาร่วมทีมซื้อโค้ชเข้ามา
ครับ อืม
มันทำได้แต่ถ้าไปซื้ออย่างอื่น
อืม
นะฮะ
อืม
ไปซื้อคู่ต่อสู้ซื้อกรรมการเป็นวิธีทางลัดที่สกปรก
ครับ อืม ครับ
และจะทำให้ฟุตบอลไทย มันตกต่ำเร็ว
อืม
4อย่างนี้นะฮะถ้าสมมติว่า
ครับ
เราไม่เจอกับ4อย่างนี้
อืม
ผมว่ามันจะยืนระยะได้วันนี้
ครับ
มาตรฐานมันได้ละคนจุดติดละคนมีแฟนละมีอยากให้แฟนที่เขารักเขายอมเสียเงินไปดูเนี่ยเขาหมดศรัทธา4 จุดนี่แหละฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือกรรมการ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
นะฮะต้องยกระดับให้ได้ต้องรักษามาตรฐานให้ได้
อืม ครับ อืมท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยไม่ทันนะครับในยุคที่ฟุตบอลสูงสุดของประเทศไทยซึ่งเมื่อก่อนก็คือถ้วยกอ
ครับ
เตะกันเนี่ยมีแต่นักฟุตบอลดูกันเอง แล้วพอเริ่มมาจัดเป็น Thailand Premier League ใหม่ๆเนี่ยพักครึ่งมีตลกมาเล่นยังไม่มีคนดูเลย
ฮะ เพื่อเรียกคนดูนะฮะ
เพื่อเล่นคนดูคนยังไม่ค่อยเข้านะครับแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยขยับก้าวกระโดดขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยเราต้องช่วยกันรักษานะครับทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกัน
ครับ ครับ
เพื่อจะเดินหน้าไปด้วยกันเหมือนกับคอนเซปต์ของงานฟุตบอลสยามโกลเด้นบอลครั้งนี้เหมือนกันนะครับ
ครับ
คุณปูเป้ ในส่วนของแฟนบอลเมื่อสักครู่ก็พูดออกมามันมีตีกันทีมนู้นทีมนี้อะไรเนี่ยคิดว่าตรงนี้เราควรจะควบคุมยังไงได้บ้าง
คือในมุมมองผมนะ
ครับ
ผมว่า นี่แหละเป็นแฟนบอลที่ดี
อืม
คือเป็นแฟนบอลที่ผูกพันกับทีมที่อินน่ะคุณไปดูฟุตบอลญี่ปุ่นนะคุณปุ๊ฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยรับรองว่าวันหนึ่งเจริญสู้ฟุตบอลไทยไม่ได้หรอกเพราะคนญี่ปุ่นไม่อินคนญี่ปุ่นไปเชียร์บอลแบบไปตบมือ
ครับ อืม
นะฮะไปื
เหม อนกับไปเกณฑ์ขึ้นมาสแตน
ใช่ ไป คือมันไม่อินกับฟุตบอลน่ะขณะที่ของเราเนี่ยมันเหมือนพวกอังกฤษพวกฮูลิแกน
ครับ ครับ
เชียร์ฟุตบอลด้วยหัวใจด้วยอะไรเงี้ยแต่
อืม
ไม่ว่าจะมันแค่ไหนไม่ว่าจะด้วยหัวใจแค่ไหน
ครับ
มันก็ต้องมีหลักเกณฑ์ในการควบคุมนะฮะซึ่งคณะกรรมการหรือว่าทีมเนี่ยต้องช่วยควบคุมดูแลแล้วก็โดยภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเราต้องปลูกจิตสำนึกของการเชียร์ฟุตบอล
ครับ
ด้วยหัวใจด้วยความมันแต่ว่าต้องอยู่ ในกรอบ
ครับ
คุณไปตะโกนด่าได้ตะโกนโห่ได้
อืม
ฟุตบอลไม่ใช่หมากเก็บที่คุณจะตะโกนด่าไม่ได้เลยอะไรไม่ได้เลย
<laughs> อืม
มันเป็นการแสดงสัญชาตญาณดิบอย่างหนึ่ง
ครับ
ที่เข้าไปดูฟุตบอลอังกฤษก็เหมือนกันคุณเห็นเด็กตัวเล็กตัวน้อยยกนิ้วกลางยกอะไรกัน
อืมโอ้โหนั่น ด่าแรงด้วยนะ
มันเป็นเรื่องธรรมชาติด่ากันตะโกนด่าแต่คุณต้องไม่ลุกล้ำ
อืม ครับ
ไม่ถึงกับไปขว้างหัวกรรมการ
อืม
ไม่ถึงกับไปดักตีคู่ต่อสู้
ครับ
ไม่ถึงกับเอาก้อนหินไปปากันอันนั้นลุกล้ำละนั่นเป็นการทำลายร่างกายละ
ครับ
นะฮะถ้าคุณยังอยู่ในขอบเขตของคุณ เชียร์อยู่ในที่นั่งของคุณตะโกนด่าได้เต็มที่บอลจบเลิกกันต่างคนต่างขับรถกลับบ้านขึ้นรถกลับบ้าน
ครับ
ผมว่าอย่างนั้นโอเคแต่ถ้าอินให้สุดนะสุดๆอย่างนี้เลยเชียร์ให้รักกันเต็มที่อย่างนี้เลย
อืม อืม
มันจะทำให้ฟุตบอลมันเดินต่อไปได้
ครับอืม
ฮะผมว่ามัน ถามว่าจะมีมาตรการควบคุมยังไงเราก็ต้องมีกติกาที่เข้มแข็งขึ้น
ครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันก็ต้องปลูกจิตสำนึกด้วยผมว่าสำนึกสำคัญที่สุดฮะ
อืมครับท่านผู้ชมครับก็เนี่ยมันเป็นเรียกว่า รากฐานฟุตบอลก็ต้องค่อยๆสร้างกันมานะครับว่าฟุตบอลอังกฤษกว่าจะสำเร็จถึงทุกวันนี้ใช้เวลาเป็นร้อยปีนะครับถึงจะมาเห็นเราเนี่ยบ้านเราจะบอกว่าก๊อปปี้มาก็ได้เพราะว่าอะไรที่ดีก๊อปปี้มาได้เลยไม่ต้องรอนะครับแต่ว่าเรื่องอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอามานะครับคุณปูเป้ถามนิดนึง อันนี้ไม่ได้ถามเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล
ครับ
ถามเกี่ยวกับเรื่องไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะปรับเป็น20ทีมเหลือ18ทีม มีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน
มันเป็นไปได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาจะปรับอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะปีหน้าตกชั้น5ทีม
ก็เหลือ 18
นะครับก็จะเหลือ18ทีม
ครับ
ผมว่า18ทีมเป็นตัวเลขที่เหมาะสมที่สุดแต่ผมไม่เชื่อหรอกว่าจะเป็น18ทีม
ครับ
เพราะเดี๋ยวก่อนหมดฤดูกาลมันจะมีเหตุอะไรที่เกิดขึ้นมาแล้วเพิ่มอีก3ทีม5ทีมเพราะถ้าเรายังไร้ระบบกันอย่างนี้นะฮะยังอยากจะเพิ่มเมื่อไหร่ก็ได้อยากจะ
ครับ อืม
คือมันไม่มีหลักเกณฑ์นะไม่มีสัญญาด้วยคือถ้าคุณ
อืม ครับ
สุภาพบุรุษนะเป็น gentleman agreement นะ
ครับ
คุณมาเซ็นสัญญาร่วมกันหมดเลย
อืม
ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยปีหน้าคุณต้องเตะ18ทีมต้องตกชั้น 5ทีม
อืม ครับ
และอีก10ปีจากนี้ไปคุณต้องเตะ18ทีม
ครับ
ไม่ว่าฟ้าจะผ่าแผ่นดินจะถล่ม คุณจะหาวิธีการยังไงก็ต้องให้เหลือ18ทีมแต่ไม่ใช่คุณจะเปลี่ยนวิธีการ
ครับ อืม
อย่างกรณีศรีสะเกษ
อ่า
โดนพักศาล
มันเยอะมาก
แช่แข็งคุณมาเพิ่มทีมแก้ปัญหาด้วยการเพิ่มทีมคุณต้องแก้ต่อเนื่องไปอีก3ปี
ครับ
ถูกต้องไหมฮะวันนี้เนี่ยคุณลด5ทีม ดิวิชั่น1 ปีหน้าคุณจะลด5ทีมเท่ากับเป็นปัญหาต่อเนื่อง3ปีนะ
ครับ อืม อืม
ซึ่งถ้าปีที่แล้วคุณตัดศรีสะเกษออกไป
ครับ
หรือว่าคุณให้เขาเตะต่อโดยที่คุณไม่ฟังคำสั่งศาลก็ทำได้นะ
ครับ อืม
แล้วให้มันจบไปแล้วก็ตก3ทีมขึ้น3ทีม
ครับ
มันก็เป็น18ทีมอยู่แต่ถ้าคุณเปลี่ยนระบบเปลี่ยนแค่ระบบเนี่ยคุณไปแก้กติกาเนี่ยผมว่ามันไม่ควรแก้กติกามันอยู่ของมันมันเป็นบัญญัติของวงการฟุตบอลคุณอย่าไปเปลี่ยนมันคุณไปแก้ที่ต้นเรื่องเรื่องเกิดจากตรงไหนไปแก้ตรงนั้น
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวปีนี้คุณคอยดูพอใกล้ๆปิดฤดูกาล ไม่เอาละเหลือตกชั้น2ทีม
อืม
เท่ากับว่าจะมี20ทีม21 ทีม
ครับ ใช่
มันก็จะเพิ่มลดอยู่อย่างนี้แหละ
นะ
จะประกาศทำไม
มันก็ไม่มีมาตรฐานสักที
ถูกไหมฮะคุณต้องยืนให้อยู่
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับเรายังอยู่กับคุณสมฤกษ์ครับมีคำถามสำคัญเกี่ยวกับรางวัลฟุตบอลสยามโกลเด้นบอลอยู่คำถามหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าคุณสมฤกษ์จะยอมตอบหรือเปล่าช่วงหน้าครับ